วันนี้มีเรื่องอะไรอีกถึงเรียกรวมกัน วันนั้นเรายังคุยกันไม่จบ เพราะฟ้าใสไม่สบาย และฉันก็ยังติดใจอยู่ ว่าการกำหนดกติกาของเรา มันศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน เธอถึงได้ไม่เคารพกติกา ฉันก็บอกไปแล้วไงว่าฉันต้องช่วยฟ้าใสอะ ถามฟ้าใสเขาก่อนไหมว่าเขาอยากให้ช่วยหรือเปล่า ม่านหมอก เราขอบใจที่ม่านหมอกช่วยเรานะ เราเชื่อว่าม่านหมอกหวังดี แต่อย่างที่สายรุ้งปลายฝนสตอมบอกอะ บางทีการที่เราเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดอะ อาจจะเป็นการแก้อาการแพนิคนี้ก็ได้ เราอยากจะเจอมันสักครั้ง ไอ้ความเจ็บปวดเนี่ย ถ้าเราไม่เจอมันเราก็ไม่มีทางชนะ แต่ถ้าเราเจอมันแล้วแพ้ เราก็จะแข็งแกร่งขึ้น อีกอย่าง วันนั้นก็มีซันอยู่ด้วย เราเชื่อว่าซันจะดูแลเราได้ ซันก็เป็นอีกเรื่องที่เราห่วง ซันกำลังเข้ามาในชีวิตของพวกเรา แล้วก็ทำให้ทุกอย่างวุ่นวาย เราปล่อยให้ซันเข้ามายุ่งไม่ได้หรอกนะ แต่เราว่าซันไม่เหมือนพัดนะ เปิดใจหน่อยดิ เปิดใจเหรอ เปิดใจแล้วโดนมอมเหล้าอะนะสายรุ้ง ปลายฝนก็เหมือนกัน ต้องไว้ใจเขาขนาดไหนอะถึงขนาดยอมไปม่านรูดอะสตรอมก็ด้วย พิสูจน์อะไรกันเหรอ ม่านหมอก นี่เธอแอบตามพวกเราตอนเราใช้แสงเหรอ ฉันยอมรับที่ทำแบบนั้น แต่ฉันจะรู้สึกตัวก็ต่อเมื่อทุกคนกำลังทำอะไรเสี่ยงๆอยู่ ฉันไม่ได้รับรู้ทุกเรื่องของทุกคนหรอกนะ สิ่งที่ฉันทำก็แค่การปกป้องพวกเราทั้ง5คนไง แต่สุดท้ายซันก็ไว้ใจได้นี่ ไม่งั้นเราจะกลับมาอยู่ตรงนี้ได้หรอ ฟ้าใสเชื่อว่าซันดูแลฟ้าใสได้นะ แต่เราก็ดูแลกันเองมาตั้งนานอะ ทำไมต้องให้คนอื่นมาดูแลด้วยล่ะ เราโตกันมากแล้วนะม่านหมอก เธอต้องปล่อยให้เราตัดสินใจเองได้แล้ว เลิกทำตัวเป็นแม่ของทุกคนสักที ก็เพราะฉันเสียแม่ไปแล้วไงฉันถึงไม่อยากเสียทุกคนไปอีกอะ เลิกกลัวสักทีค่ะม่านหมอก ยิ่งเราแปลกแยกจากคนอื่นขนาดเนี้ย เรายิ่งต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เข้ามาหรือเปล่า ถ้าไม่สู้ ก็มีแต่แพ้ เราเสียแม่ไปแล้ว เราเรียกกลับมาได้ไหม แต่สิ่งที่เราเสียไปแล้ว เรียกกลับคืนมาได้อะคือความรักต่างหาก ถึงแม้ว่าความรักครั้งใหม่ มันจะเทียบกับความรักของแม่ไม่ได้ แต่มันก็ทำให้เรามีหวัง และใช้ชีวิตต่อไปได้นะม่านหมอก To live in the body of a survivor is to never be able to leave the scene of the crime. การมีชีวิตอยู่ในร่างที่ต้องเอาชีวิตรอด ไม่มีทางเลยที่เราจะหนีการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดได้ ปลายฝน ฉัน จะพยายามเข้าใจทุกคนก็แล้วกัน เธอก็คือฉัน ฉันก็คือเธอ ฉันไม่อยากสร้างความเจ็บปวดอะไรเพิ่มอีก ก็ดี แล้วพรุ่งนี้คิวสตอม ฉันต้องห่วงอะไรไหมนะ ก็เพิ่งไว้ใจกันไปเองนี่ มีเรื่องต้องเคลียร์นิดหน่อยอะ ปลอดภัยเหอะ เคลียร์อะไร กับใคร ซันมั้ง